ครับมีเด็กคนหนึ่งมาตัดผมเป็นเด็กที่มาจากโคราชครับ หน้าตาหล่อมากเลยดูนะครับ ผมจะตัดให้ดูเป็นรองทรงนะครับ ดูวิธีตัดครับ เอาปัตเตอร์เลียนเบอร์ 0.5 เป็นตัวตัด ตัดเป็นรองทรงสวยๆเลยครับ ดูนะครับ ผมจะทำให้ดู พูดง่ายๆว่าเป็นเด็กที่ท้องนา อันนี้เด็กท้องนา มาจากท้องนาเลี้ยงวัว แล้วก็ช่วยตาทวด ตาชุม ปู่ชุม เลี้ยงวัวอยู่ที่ทุ่งนา ขึ้นมาตัดผม ผมก็อยากตัดรองทรงครับ ตาอ้อนว่างี้ ชื่อจริงชื่ออะไร ชื่อกันหรือชื่ออะไร
ชื่อกราฟ
ชื่อการ์ดใช่ไหม
ชื่อกราฟ
กราฟ ชื่อกราฟชื่อจริงก็ชื่อกราฟ แต่เขา อยู่ตามท้องนาตลอดเลยเพิ่งขึ้นมาวันนี้ ตัดรองทรงนะครับนี่ดู ใช้เบอร์ 0.5 เป็นตัวตัด เหนือริม เหนือหู ด้านหลัง ผมจะทำให้ดูอย่างละเอียดเลยครับเนี่ย จับเด็กนี่ วิธีเทคนิคคือจับเด็กให้อยู่ 90 องศาอย่างนี้ให้ได้ ให้เด็กนั่งตรง อย่าให้เอียงซ้ายเอียงขวา ถ้าเอียงแล้วเขาปัตเตอร์เลียนเขาจะตั้งฉากไม่ได้ ครับ ให้ดูข้างหลังชัดๆเลยนะครับ ดูจากกึ่งกลางใบหูนี่ ครับ วิธีเทคนิคคือเผินนิดนึง แต่ว่าเผินลักษณะขยักขยักหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าเผินขึ้นตรงๆอย่างนี้มันจะเป็นขอบ เราต้องเผินแบบ ขยักขยักนิดนึงอย่างนี้ครับ ก้มลงนะก้มลงนิดนึง อย่างนี้แหละครับ ต้องให้เด็กก้มอย่างนี้นิดนึงแล้วก็บอกเขา นี่เห็นไหมครับ เป็นรองทรงสวยๆ จุดที่มันสำคัญคือจุดดำๆเนี่ย เราก็ขยักขยักให้มันอยู่ในแนวเดียวกัน ครับ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนิดเดียวครับ คนที่ลองทำดูจะรู้ ถ้าไม่ลองทำมันจะถามอย่างเดียวไม่เข้าใจครับ ต้องทำด้วยลองด้วย ถ้าผิดพลาดอันใดก็โทรมาบอกผมก็ได้ ผมจะบอกให้วิธีเทคนิค ปรับฟันขนาดไหน 0.5 อันนี้ใช้ 0.5 เป็นตัวตัด ปรับลงต่ำสุดเลย ให้ดูชัดๆเลยนะครับ แค่นี้นะครับ มันก็เสร็จแล้วครับเนี่ย ดูแล้วมันก็สวยแล้วเนี่ยครับ ดู ด้านบนนี่แทบจะไม่ต้องเอาออกเลยนะครับนะ ลองดูให้ชัดๆเลยนะ ครับขอบคุณครับ